ตลาดหุ้นไทยสร้างสถิติใหม่ นายจรัมพร โชติกเสถียร กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เผยว่า ในช่วง 9 เดือนของปี 2555 ผลการดำเนินงานโดยรวมบรรลุเป้าหมายที่กำหนด ส่งผลให้สามารถสร้างสถิติสูงสุดในด้านต่างๆ ได้แก่ ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ไทยที่ปรับสูงขึ้นมากที่สุดในภูมิภาค มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดที่ปรับสูงขึ้นทำสถิติสูงสุด ในช่วง 9 เดือนของปี 2555 มูลค่าซื้อขายหลักทรัพย์เฉลี่ยต่อวัน Average Daily Turnover ของเซ็ตและ MAI ยังคงสูงอยู่ในระดับต้นของภูมิภาคต่อเนื่องจากไตรมาสที่ผ่านมา โดยมีมูลค่าซื้อขายเฉลี่ยต่อวัน 30,601 ล้านบาท ในขณะที่ปริมาณการซื้อขายของตราสารอนุพันธ์ตั้งแต่มกราคมถึงกันยายน อยู่ที่ 7,727,239 สัญญา หรือเฉลี่ย 44,178 สัญญาต่อวัน นอกจากนี้ มีบริษัทและกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เข้าจดทะเบียนใหม่ 9 บริษัท และ 5 กองทุน มีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดรวม 60,851 ล้านบาท มีบริษัทจดทะเบียน 132 บริษัทที่ระดมทุนเพิ่ม โดยมีมูลค่าระดมทุนรวม 81,983 ล้านบาท และมีบริษัทที่ใช้เครื่องมือด้านตลาดทุนในการบริหารจัดการระดมทุนถึง 75 บริษัท โดยเครื่องมือที่บริษัทจดทะเบียนนิยมใช้มากที่สุดยังคงเป็นการจ่ายหุ้นปันผล Stock Dividend รวม 33 บริษัท กิจกรรมส่งเสริมการตลาดอย่างต่อเนื่อง ร่วมกับธนาคารพาณิชย์และบริษัทหลักทรัพย์ ส่งผลให้มีจำนวนบัญชีผู้ลงทุนรายบุคคล 763,374 บัญชี หรือเพิ่มขึ้นจากสิ้นปี 2554 จำนวน 63,149 บัญชี สูงกว่าเป้าหมาย 740,000 ถึง 750,000 บัญชี ที่ตั้งไว้ของปี 2555 บัญชีอนุพันธ์มีจำนวน 74,057 บัญชี เพิ่มขึ้นจากสิ้นปี 2554 จำนวน 13,757 บัญชี ซึ่งคาดว่าภายในไตรมาส 4 จะสามารถดำเนินการได้ตามเป้าที่กำหนดไว้ที่ 80,000 บัญชี สัดส่วนมูลค่าการซื้อขายผ่านออนไลน์ในตลาดหุ้นเพิ่มขึ้นคิดเป็นสัดส่วน 52.50% ของมูลค่าการซื้อขายรวมของผู้ลงทุนรายบุคคล ซึ่งบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ เซ็ตอินเด็กซ์ ณ สิ้นไตรมาส 3 ปิดที่ 158.79 จุด เพิ่มขึ้น 26.67% จากสิ้นปี 2554 ซึ่งเป็นการปรับเพิ่มขึ้นสูงสุดในภูมิภาค และปรับขึ้น 5.81% จากสิ้นเดือนก่อนหน้า ดัชนีหลักทรัพย์ของกลุ่มอุตสาหกรรมส่วนใหญ่ยังปรับขึ้นมากกว่า 30% จากสิ้นปี 2554 ขณะที่มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด Market Capitalization ของทั้งเซ็ตและ MAI ปรับสูงขึ้น และทำสถิติสูงสุดนับตั้งแต่ตลาดหลักทรัพย์เปิดทำการ โดยของเซ็ตอยู่ที่ 10,775,321 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 28.16% จากสิ้นปี 2554 และของ MAI อยู่ที่ 104,733 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 35.47% จากสิ้นปี 2554 อัตราส่วนระหว่างราคาหลักทรัพย์ต่อกำไรสุทธิคาดการณ์ต่อหุ้นของไทย สูงขึ้นมากจากช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยของเซ็ตอยู่ที่ระดับ 13.87 เท่า เพิ่มขึ้นจาก 11.59 เท่า ณ ช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า ขณะที่ของ MAI อยู่ที่ระดับ 13.26 เท่า เพิ่มขึ้นจาก 10.09 เท่า ณ ช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า ส่วนอัตราเงินปันผลตอบแทนของเซ็ตอยู่ที่ 3.45% และของ MAI อยู่ที่ 2.02% มูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันรวมของเซ็ตและ MAI ในไตรมาส 3 ของปี 2555 อยู่ที่ 31,202 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 6.66% จากไตรมาสก่อนหน้า แต่ลดลง 5.11% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า ทั้งนี้ ในไตรมาส 3 ของปี 2555 ผู้ลงทุนต่างประเทศซื้อสุทธิรวม 1,679 ล้านบาท ส่วนใหญ่มาจากการซื้อสุทธิในเดือนกันยายน ส่งผลให้ในช่วง 9 เดือนแรกของปี 2555 ผู้ลงทุนต่างประเทศซื้อสุทธิที่ 65,775 ล้านบาท โดยมีสัดส่วนมูลค่าซื้อขายเพิ่มขึ้นเป็น 23.93% เมื่อเทียบกับปี 2554 ซึ่งอยู่ที่ 22.78% เลือกลงทุนกองไหนดี เมื่อพิจารณาถึงผลการดำเนินงานย้อนหลังในรูปของ Risk Adjusted Return ของกองทุนรวมในแต่ละกลุ่ม โดยประเมินผลจากข้อมูล ณ วันที่ 30 กันยายน 2555 ปรากฏว่ากองทุนรวมที่เป็นลำดับหนึ่งในแต่ละกลุ่มมีดังนี้ กลุ่มที่ 1 กองทุนประเภทสะสมทรัพย์ตราสารหนี้เน้นตราสารภาครัฐ กองทุนที่มีผลการดำเนินงานย้อนหลัง ณ ช่วงระยะเวลา 1 ปีเป็นอันดับหนึ่งได้แก่ กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ตราสารรัฐตลาดเงิน ของบลจ.ไทยพาณิชย์ ซึ่งมีผลการดำเนินงานย้อนหลังอยู่ที่ 10.09 โดยมีมูลค่าหน่วยลงทุนเท่ากับ 10 บาท 61 สตางค์ และขนาดกองทุนอยู่ที่ 61,664 ล้านบาท กลุ่มที่ 2 กองทุนประเภทสะสมทรัพย์ตราสารหนี้ กองทุนที่มีผลการดำเนินงานย้อนหลังณช่วงระยะเวลา 1 ปีเป็นอันดับหนึ่งได้แก่ กองทุนเปิด UOB Income Daily ของบลจ. UOB ซึ่งมีผลการดำเนินงานย้อนหลังอยู่ที่ 10.89 โดยมีมูลค่าหน่วยลงทุนเท่ากับ 10 บาท 48 สตางค์ และขนาดกองทุนอยู่ที่ 21,539 ล้านบาท กลุ่มที่ 3 กองทุนตราสารหนี้ทั่วไป กองทุนที่มีผลการดำเนินงานย้อนหลังณช่วงระยะเวลา 1 ปีเป็นอันดับหนึ่งได้แก่ กองทุนเปิด KA Short Term Fixed Income ของบลจ.กสิกรไทย ซึ่งมีผลการดำเนินงานย้อนหลังอยู่ที่ 12.90 โดยมีมูลค่าหน่วยลงทุนเท่ากับ 13 บาท 9 สตางค์ และขนาดของกองทุนอยู่ที่ 1,977 ล้านบาท กลุ่มที่ 4 กองทุนตราสารทุนหุ้นปันผล กองทุนที่มีผลการดำเนินงานย้อนหลังณช่วงระยะเวลา 3 ปี เป็นอันดับหนึ่งได้แก่ กองทุนเปิด MFC High Dividend Fund ของบลจ. MFC ซึ่งมีผลการดำเนินงานย้อนหลังอยู่ที่ 1.45 โดยมีมูลค่าหน่วยลงทุนเท่ากับ 11 บาท 8 สตางค์ และขนาดของกองทุนอยู่ที่ 3,568 ล้านบาท กองทุนที่ 5 กองทุนตราสารทุนหุ้นขนาดใหญ่ กองทุนที่มีผลการดำเนินงานย้อนหลังณช่วงระยะเวลา 3 ปีเป็นอันดับหนึ่งได้แก่ กองทุนเปิด One AM Set 50 ของบลจ.วัน มีผลการดำเนินงานย้อนหลังอยู่ที่ 1.35 โดยมีมูลค่าหน่วยลงทุนเท่ากับ 34 บาท 99 สตางค์ และขนาดของกองทุนอยู่ที่ 690 ล้านบาท กลุ่มที่ 6 กองทุนตราสารทุนทั่วไป กองทุนที่มีผลการดำเนินงานย้อนหลังณช่วงระยะเวลา 3 ปีเป็นอันดับหนึ่งได้แก่ กองทุนเปิดทรัพย์บัวหลวง ของบลจ.บัวหลวง มีผลการดำเนินงานย้อนหลังอยู่ที่ 1.21 โดยมีมูลค่าหน่วยลงทุนเท่ากับ 22 บาท 14 สตางค์ และขนาดของกองทุนอยู่ที่ 600 ล้านบาท กลุ่มที่ 7 กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพสะสมทรัพย์ตราสารหนี้ กองทุนที่มีผลการดำเนินงานย้อนหลังณช่วงระยะเวลา 1 ปี เป็นอันดับหนึ่งได้แก่ กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ตราสารหนี้ระยะสั้นเพื่อการเลี้ยงชีพ ของบลจ.ไทยพาณิชย์ ซึ่งมีผลการดำเนินงานย้อนหลังอยู่ที่ 8.27 โดยมีมูลค่าหน่วยลงทุนเท่ากับ 12 บาท 33 สตางค์ และขนาดของกองทุนอยู่ที่ 7,244 ล้านบาท กลุ่มที่ 8 กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพตราสารหนี้ทั่วไป กองทุนที่มีผลการดำเนินงานย้อนหลังณช่วงระยะเวลา 1 ปีเป็นอันดับหนึ่งได้แก่ กองทุนเปิดเค ตราสารหนี้ระยะสั้นเพื่อการเลี้ยงชีพ ของบลจ.กสิกรไทย ซึ่งมีผลการดำเนินงานย้อนหลังอยู่ที่ 8.13 โดยมีมูลค่าหน่วยลงทุนเท่ากับ 12 บาท 5 สตางค์ และขนาดของกองทุนอยู่ที่ 2,770 ล้านบาท กลุ่มที่ 9 กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพตราสารทุน กองทุนที่มีผลการดำเนินงานย้อนหลังณช่วงระยะเวลา 3 ปีเป็นอันดับหนึ่งได้แก่ กองทุนเปิดกรุงศรีหุ้นปันผลเพื่อการเลี้ยงชีพ ของบลจ.กรุงศรี ซึ่งมีผลการดำเนินงานย้อนหลังอยู่ที่ 1.37 โดยมีมูลค่าหน่วยลงทุนเท่ากับ 23 บาท 29 สตางค์ และขนาดของกองทุนอยู่ที่ 1,720 ล้านบาท กลุ่มที่ 10 กองทุนรวมหุ้นระยะยาวหุ้นประมาณ 70% กองทุนที่มีผลการดำเนินงานย้อนหลังณช่วงระยะเวลา 3 ปีเป็นอันดับหนึ่งได้แก่ กองทุนเปิดบัวหลวงหุ้นระยะยาว 75-25 ของบลจ.บัวหลวง ซึ่งมีผลการดำเนินงานย้อนหลังอยู่ที่ 1.45 โดยมีมูลค่าหน่วยลงทุนเท่ากับ 21 บาท 69 สตางค์ และขนาดของกองทุนอยู่ที่ 14,202 ล้านบาท กลุ่มที่ 11 กองทุนรวมหุ้นระยะยาวหุ้น 100% กองทุนที่มีผลการดำเนินงานย้อนหลังณช่วงระยะเวลา 3 ปีเป็นอันดับหนึ่งได้แก่ กองทุนเปิดกรุงศรีหุ้นระยะยาวปันผล ของบลจ.กรุงศรี ซึ่งมีผลการดำเนินงานย้อนหลังอยู่ที่ 1.31 โดยมีมูลค่าหน่วยลงทุนเท่ากับ 24 บาท 47 สตางค์ และขนาดของกองทุนอยู่ที่ 9,791 ล้านบาท